รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่ๆเขาน่ารักค่ะ
ในการ entertain คอนเสิร์ตนี่คือสนุกมากค่ะ สนุกจริงๆ ยอมรับเลยอะค่ะ
Entertain นะชอบค่ะ
ชอบพี่ปู่ค่ะ
พี่แหลมนักร้องค่ะชอบมาก
GMM Bravo และนั่งเล่น Studio ขอต้อนรับ twenty-five hours
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมาย แต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียด ก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝัน แล้วทำไมคนอย่างฉันถึงไม่มีใครสนใจ ก็มีเงินทองก็มีรถเก๋งคันใหญ่ๆแต่ภายในใจทำไมไม่เห็นมีคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขคอยเอาหนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใครซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ต้องเดินนำใครต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่าต้องเป็นคนดังต้องเป็นคนมีความหมายและต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมองต้องออกเดินทางต้องออกไปพบโลกกว้างใหญ่ต้องเดินทางไปเท่าไรถึงพบเจอคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด Why why ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร สวัสดีทุกคนนะครับ พวกเรา twenty-five hours ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนั่งเล่น Studio ดีใจนะครับ ดีใจที่ได้ เจอทุกคนวันนี้รู้สึกเหมือนคนในครอบครัวมานั่งดูนะครับ เพลงแรกที่จบไปนะครับ ชื่อเพลงว่าสุขาอยู่หนใด บางทีความสุขมันก็ง่ายนะครับ ความสุขที่ได้เล่นดนตรีทุกครั้งที่มาเล่นดนตรีก็มีความสุข ได้ทำหน้าที่ของคนที่มอบความสุข แล้วก็เห็นทุกคนมีความสุขก็ก็มีความสุข พี่พี่บังฮะพี่บังพี่บังมีความสุขกับเรื่องอะไรบ้างฮะ
พี่บังเอาแบบของจริงใช่ไหมครับแบบอันนี้อันนี้เป็นเหมือนออกออกออกสื่อนะครับ
ไม่เอามันออกได้เหรอมันความสุขอยู่รัชดามันไม่ได้
เฮ้ย เอ่อพี่จ๊อบครับพี่จ๊อบมีความสุขอะไรฮะเล่าน้องๆฟังหน่อยครับ
อ่าถ้าเกิดผมนะครับมีความสุขนะครับ พี่แหลมก็คือความสุขของผมนะครับ
จ๊อบเอาอย่างนี้ในรายการเลยเหรอ
ผมผมพูดยังไม่จบอ่ะ
คือไม่ใช่อะไรฮะจ๊อบมีมีเมียแล้วพี่ไม่อยากคิดไกล
ผมจะบอกว่าก็เหมือนอย่างที่พี่บังบอกใช่ป่ะพี่โฟก็ความสุขพี่ปู่ก็ความสุข พี่บังก็ความสุขคือเล่นดนตรีด้วยกันก็มีความสุขและที่สำคัญมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเจอแฟนๆทุกคนด้วยครับ
ความรักเนี่ยมีอิทธิพลมากเปลี่ยนคนที่ไม่เคยยอมใคร ให้ยอม คนคนหนึ่งได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าลืมไป subscribe ที่ GMM Bravo
อืม
อ๋อ ครับ
ไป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 
อย่าลืม